กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปพูดถึงเรื่องของน้อง LISA BLACKPINK นะกันนะครับผม โดยมีหัวข้อข่าวอย่างนี้นะฮะ ลิซ่ายืนหนึ่งเคป๊อปหญิงในจีนกับยอด donate อัลบั้มเต็มชุดแรกกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แผ่น ยอด donate สำหรับซื้ออัลบั้ม The Album จากแฟนจีนลิซ่าถึงเก้าล้านหยวนแล้วเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน อัลบั้มยอดอาจมีเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม และทำสถิติเป็นไอดอลเคป๊อปหญิงคนแรกและคนเดียวที่ทำได้ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า แล้วแม่จีนไม่ได้เปย์แค่อัลบั้มแต่ปาสลิปซื้อสินค้าที่ลิสเป็นพรีเซนเตอร์กันรัวๆล่าสุดปาสลิปเป๊ปซี่กันเต็มแล้วที่ผ่านมาคือนมเปรี้ยวโทรศัพท์เกมไหนจะค่าโปรเจกต์วันเกิดโปรเจกต์วันครบรอบเดบิวต์แม่ไปสุดจริงๆอีกคนก็ fanboy จีนที่จัดให้เก้าตึกงามๆได้แต่สงสัยว่าทำไมคนจีนรวยกันจังนะ ความคิดเห็นที่สองนะฮะ ยอมใจแม่จีนจริงๆนะอย่างที่ความคิดเห็นที่หนึ่งบอกเลยอะไรออกมาฉันก็พร้อมเสมอวันนี้ปาสลิปซื้อเป๊ปซี่รัวๆอีกจากวันเกิดปีแรกแม่บาส่งของขวัญไปให้น้องประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นจนมาวันนี้ที่มียอด donate สำหรับอัลบั้มเต็มสี่สิบกว่าล้านแม่เขารักของแม่จริงๆนะและเป็นการยืนยันว่าฐานแฟนน้องคือขยายมากๆเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวทุกๆปีถ้าข่าวลือเรื่องที่น้องจะไปเป็น mentor ในรายการเฟ้นหาบอยแบนด์ที่เชิญดาราระดับ all star ของเอเชียมาเป็น mentor เป็นความจริงนะยอดอัลบั้มโซโล่ของน้องคือจะพุ่งขนาดไหน ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตาลิสเอ้ยการที่ไปเป็น mentor ไปตีตลาดจีนเนี่ยคือปังปุริเย่ไปสุดจริงๆค่าย วาย จี ก็ฉลาดมากๆเล่นกวาดเงินหยวนกลับมาแบบไม่หวาดไม่ไหวไม่ว่าจะงานอะไรแม่จีนก็รักจริงเปย์จริงขนลุกแล้วไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับ ความปังปุริเย่ไม่ได้เกี่ยวกับ วาย จี เลยแม้แต่น้อยแต่มันเกิดเพราะการเติบโตอย่างรวดเร็วของแฟนคลับจีนและแม่บาจีนเป็นจุดเริ่มของทุกสิ่งทุกอย่างในความปังของลิซ่าในส่วน วาย จี นั้นที่เกี่ยวข้องกรณีนี้ก็น่าจะเป็นเพราะสาเหตุที่ประธานหยางลาออกเนื่องจากความตั้งใจเดิมของ วาย จี ในยุคประธานหยางมีเจตนาอย่างแรงกล้าที่จะให้ BLACKPINK เปิดตลาดที่อเมริกาและข้อสำคัญจีนนั้นมีข้อพิพากษากับเกาหลีใต้ ถึงขั้นแบนสินค้า ฉะนั้นจึงไม่เห็นถึงความเป็นไปได้ที่ วาย จี จะเปิดตลาดจีนแต่แรก แต่พอประธานหยางลาออกและเปลี่ยนตำแหน่งประธานคนใหม่ ก็มีข่าวให้สัมภาษณ์ว่าต้องการให้ วาย จี เปิดตลาดจีน และข่าวนี้ก็เป็นจริง เมื่อปลายปีเดียวกัน ก็มีข่าวว่า LISA BLACKPINK ก็ได้เข้าร่วมเป็น mentor ในจีน อย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือว่าทางจีนระบุโดยตรงว่าต้องเป็นลิซ่าคนเดียว ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเป็นจีนก็ยังยืนยันว่าจุดเริ่มต้นความปังของลิซ่านั้นเริ่มต้นจากแฟนคลับลิซ่าในจีน โดยที่ไม่เกี่ยวกับ วาย จี เลยแม้แต่น้อย ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ดีใจกับน้องมากจริงๆ ที่มีคนจีนรักและ support น้องมาตลอด เห็น ad ก็ออกทีวีจีน ป้ายทั่วเมือง ขึ้นห้าง หวังว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อไป ขยายฐานแฟน non K-pop ไปอีกนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ เรื่องความรวยไม่สงสัยแล้ว แต่ที่สงสัยคือทีมแม่บาทีมแฟนคลับจีน จบสาขาการตลาดจบการบริหารมาหรือเปล่า คิดงานคิดคอนเทนต์โปรโมทลิซ่าดีเสมอมา ที่สำคัญจบวิศวะกันมาหรือเปล่า ปูทางให้ลิซ่ามาดีมากจริงๆ ที่ชื่นชอบแม่บามากๆอย่างหนึ่ง จริงๆชอบหลายอย่างในแม่แม่จีนของลิสมาก คือเขาเปย์ไม่ใช่แค่จะอวดรวย แต่เขาเปย์เพราะต้องการให้ วาย จี หรือเอเจนซี่โฆษณาต่างๆ เหล่าแบรนด์ในสากลโลกใบนี้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีมูลค่าสูงมากนะ ถ้าเธอให้ซีนลูกฉัน เธอจ้างลูกฉัน รับรองว่าเธอจะไม่ผิดหวัง แล้วไม่ใช่แค่แม่จีนนะ แม่แม่อินเตอร์ แม่แม่อาเซียน แม่แม่เอเชีย ก็คือดันลูกสาวสุดพลังกันจริงๆ บางคนอาจจะไม่ร่ำรวย แต่ช่วยกันแท็ก ช่วย stream ช่วยปั่นวิวต่างๆ โหดมากๆ ใครงบมากหน่อยก็อัดเงินเข้าไป ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม แฟนคลับจีนเขาไม่ได้เปย์ไอดอลเพราะเขาด้วย แต่จากสาเหตุอื่น มันก็คล้ายกับแฟนของนางสาว เอ และแฟนนางสาว บี ต่างก็ให้ทองหนึ่งบาทในวันเกิดแฟน ก็ไม่จำเป็นว่าแฟนของนางสาว เอ หรือ บี ต้องรวย โดยสาเหตุจริงคือแฟนนางสาว เอ ให้เพราะเคยสัญญากับแฟนไว้แล้ว ถึงวันเกิดจะให้ในขณะที่แฟนนางสาว บี อาจให้เพราะเป็นความตั้งใจของเขาตั้งแต่ปีก่อน จะสะสมเงินซื้อทองหนึ่งบาทเป็นวันเกิดแฟนในปีนี้ ซึ่งสาเหตุที่ต่างกันแต่มีพฤติกรรมเหมือนกัน แต่สาเหตุเหล่านี้ก็ไม่มีส่วนไหนที่บ่งบอกว่าเขารวยเลย ก็เหมือนกรณีแม่บายจีนกับการทุ่มเทของไอดอลเขา ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ